กับพี่พี่ลองรู้กันด้วยนะคะ กับ Free Fire Garena Free Fire Garena โอเคไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ พี่เกียรติพูดมากครับ อี พี ที่ก็พูดมากครับ เล่นในไมค์ครับ อันนี้เล่นใน คอมนะครับมามันก็ไม่อยากจะให้เห็น หน้านะครับ ปิดไมค์ครับปิดปิดปิดดิปิดอยู่แล้วไอ้บ้า ตอนนี้มาเอาเอาเอาเข้าแอปอะไรเนี่ย โอ้ยแอปพลิเคชันบ้าอะไรวะ ใครขึ้นยางได้ใครขึ้นยางได้ ใครกล้าขึ้นครับ ใครกล้าขึ้นเหมือนผม เฮ้ยเพื่อนอย่าพาตกนะ ถ้าเพื่อนว่าตกกูกูโกรธนะกูโกรธนี่คนอื่นเขาชอบมาตรงนี้ย่อเลยตรงนี้ นะครับนั้นนั้น ถ้าเพื่อนขึ้นไปอีกเพื่อนตายเลยนะ เพื่อนกล้าขึ้นวะกูกล้าขึ้น มีเพื่อนเป็นเพื่อนกูกล้าขึ้นดิครับ เอาเอาโดนแค่นี้ก็ นี่ขึ้นนี้ขึ้นนี้ขึ้นนี่ เดี๋ยวคานครับน้อนๆต้องคานนะ ถ้าไม่คานก็ต้องโอ๊ยเพื่อนอย่าคานตามดี เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ไม่มีคนวะ ก็ไปไม่ได้นะครับ ครับ
First blood. Double kill.
ฮะ ลืมกดจ้า ขอคอครับอย่าพูดนะอย่าพูดให้ใครข้อคอดูนะ
จะไป
เขาแค่รู้ให้แค่คนเดียวหน่อย ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามติดตามกดกระดิ่งกดเกย์พี่ด้วยนะ คือช่องพี่ไม่มีคนดูเลยอ่ะทุกคนคือไม่มีคนกดไลค์อ่ะมีคนติดตามแค่สองคนเองอ่ะทุกคนคือพี่ไม่เข้าใจอ่ะทำไมอ่ะช่องอื่นมันดีตรงไหนอ่ะมันก็ดีช่องพี่มันก็ดีไงแต่พี่เป็นยูทูบเบอร์หัดมือใหม่ไงพี่ก็เลยไม่เก่งไงอ่ะเข้าใจ ใจตัวป่ะ ใจเราเราป่ะ พวกเราอ่ะ มือใหม่
First blood.
มันก็ควรอ่ะ ควร
Double kill.
ควรไปสวรรค์หรือไปนรกครับทุกคน ผมก็ไม่รู้ ถ้าผมจะไป
วงมาข้างหลัง
ยอมครับ ผมยอมไปละ ยอมเกิน อ่าเพื่อนก็ลงตามครับนั้นๆเพื่อนก็ขึ้นตามมา
Double kill.
นี่นี่เราบอกเพื่อนเรา แก โอ้ยคาน คานเราปั๊มยาครับโอ้ยปั๊มแบบนี้ได้ด้วย ให้วงบีบให้ ไม่นะ ฉันไปก่อนแล้ว
Triple kill.
เขาเขาถือว่าตานี้อ่อนให้นะ เยอะทำไมอ่ะเขาไม่มีอะไรแต่เขาบอกว่าครับ คืออันนี้ปิดแมสอยู่นะ คือมันพูดถนัดจัง ก็นะครับก็พูดแบบนี้แบบบอกอะไรอ่ะวะขอปืนหน่อยครับ เอาเปิดไม่ได้ทำไมอ่ะทำไมเราเปิดไม่ได้ทุกคนมีมีเข้าใจ
เอากระสุนผสม
ผมอยากเปิดผมต้องตอบโอเคใครหรือเปล่า ขอปืนหน่อย ขอปืนหน่อยไม่มีปืนทุกคนไม่แล้วพี่ไปเก็บจากศพเอากันแดะ หัวร้อนเพื่อนเพื่อนทำให้เราผิดหวัง อุ้ยอียิงไปหนึ่งดอก
เอาแม่
ยิงไปสองคน วันนี้จะยิงไปใครก็เข้าไป เอ็ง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 ยิงแรงเกิน
First blood.
เอาไปเพื่อน อู้เจ็บนะเจ็บอ่าชุบชุบชุบมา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 ศัตรูชุบเองนะ มาแล้ว เราปั๊มยาเดี๋ยวปั๊มยา โอ้ย โอเค โอเค ลา เกิด คนคนคน
Double kill.
กูตายอยู่แล้วแหละไอ้สัสละ คลิปนี้มีอายุกว่าแปดปีให้คำแนะนำนะว่าอะไรครับ เอาใครพูดวะไอ้บ้ากูจะพูดอะไร กูก็จะบอกเลย เดี๋ยวพูดก่อนไอ้จัดจริงเอ้า เออ กระเป๋ายังไม่เต็มแต่หัวใจอะเต็มไม่หายเธอ กระเป๋ายังไม่เต็มแต่กูตังไม่พอจะไอ้แพ้ แบตเหลือสิบหกไอ้ คอมแบตเหลือสิบหกแล้ว คอม คอมแบตเหลือสิบหกได้ไงอะ ผมไม่รู้แต่ผมรู้ว่าคอมแบตเหลือสิบหกมาเกิน
ขึ้นไปขึ้นไป
ใครรักเขานะใครใช้แต่ผมนะ ผมนั้นเข้าใจพวกคุณแต่ผมนะคุณตามภูนายแต่คุณเล่นซันไนหรือเปล่าอ่ะ แล้วผมก็เล่นซันนอสซันเนาะ อะเนาะอะเนาะอะเนาะ กูใช้ดีสุดแต่กูใช้แมวแต่กูจะใช้แม่งอ๋อใช่ อีไออีคือจิค่ะแต่สเปนวัตปยา เขา รักจะเจ้าดีคนคนหนึ่งเจ้า จะรักกัน
First blood. Triple kill.
ไอ้เชี่ยไอ้สัตว์เอ้ยไอ้สัตว์
เพื่อนเธอเหลือคนเดียวนะ
ไอ้สัตว์นั่น
เพื่อนเธอเหลือคนเดียวนะสู้
มันขาดใจมาหลาย อี พี แล้ว
มันรู้เราให้ตายเลย Double kill. กูรักสู้
บัมยาค่ะบัมข้างหลัง กูบอกแล้วมึงแพ้อยู่แล้วทีมเรากากขนาดนี้ สามศพครับ เอ็กเอ็กเอ็กกาดีดาครับ ทีมเรามีแต่คนกากไอ้กลับไปไม่โลดครับ โอเคถือคู่ครับ จะถือไอวอลได้ไหม ถือได้สิ แล้วเราถือถือได้เปล่าไม่ดื้อ ทุกคน
ใช่
ที่เราเหตุการณ์อย่างหนึ่งนะคือพี่อ่ะ อ่ะอันนี้พี่เด็กอยู่นะ คือตอนนึงพี่เล่น ใน Free Fire ในโทรศัพท์แล้วก็เล่นกับเพื่อนนะเพื่อนที่พี่เปิดไปคลิปเมื่อวานอะคือ เขาต้องจีบพี่อยู่เว้ยคือบอกว่าเอิมก็เป็นแฟนกันได้ไหมเขาก็ได้แต่ แบบแฟนแบบ เดทกันด้วยแล้วก็เจอกันด้วยนะ เขาบอกว่าอืมได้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 เฮ้ย เขาบอกว่าเนี่ยทุกคนเหมือนเขาไม่อยากเดทกับพี่เลย ถึงพี่หน้าตาไม่ดีทุกคนคุณคิดดู แล้วมึงอยากเดทกับกูทำไมอ่ะ ว้ายเอ้าไอ้หนู ทำไม เลือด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 ไม่ไม่ไม่ บัม
First blood.
บัมสเต็ปยา บัมยาก่อนครับ ว้ากว่าครับของผม นี่คือเขาวงกต เหล็ก ใครที่ไม่รอดคนนั้นจะตาย แล้วก็มีวง ที่ทุกคนต้องอยู่
เดี๋ยวนะ Double kill.
ชนะครับ
โอ้ ทาวโต
นะฮ่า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  ทุกคนครับผมมีนาฬิกาให้ครับ
เอาจริงอยู่เพื่อน
ทุกคนอยากได้ผมหรือเปล่าไม่อยากได้ไม่อยากไม่อยากไม่อยาก ไม่อยากก็อย่าอยาก หัวใจนะเป็นดอกฟูลำผมใช้ปืนนี้ดีกว่าของผมเลย นี่อะไรอะไร เธอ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 เกินปะเธอเปปะ เธอเปหรือเปล่าเนี่ยเธอโคตรเปเลย เธอเก๋ เธอเหมือนเธอหลอกลวงคนอ่ะเออ เฮ้ยสองเลยเหรอเราก็มีสองแล้วเว้ยแต่กูกลัว แล้วกูก็ตายตลอดคนแรกแล้วคนคือคิดดูดิ
ทุกคนยังไม่หมดเลยนะ
กูตายตลอดคนแรก เอาเพื่อนมาตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เจ็บ เรามียา เกินนะ สุดยอดครับ สุดยอดแห่งกาครับ
Double kill.
คนแพ้แพ้ ทุกคนครับบีพีสองต้องจัดหนักหน่อยละกันนะ ใครมีแบบสองห้องที่ส่งมาให้ผม ไม่ใช่เราครับ
ไม่ได้ชนะก็ไม่เป็นไรจิตใจเธอเป็นคนดีอยู่
นะ นะครับ ดูมันพูดครับ ใจกูกากครับ
ฉันมาเล่นได้ไหมนะ ฉันเล่นด้วย
นะ ต่อต่อต่อติดใจกูกากกูกากกู อืม อืม กดกลับเขาให้ทำอะไร ให้ผมกดตรงงาตรงนี้อะ ให้ผมกดไหน ผมมาตรงนี้อ่ะ ก็เนี่ยครับแล้วก็อะไรอ่ะให้ ทุกคนครับ มีคนแอดมารับก่อน โอ้ยพี่ทีมนี้อีกแล้ว ดูแอดดูแล้วอ่ะ คุณคือ จัดลำดับแรงกูด้วยดูแลกูด้วยย้ายน้ำเทา เริ่มดีครับ อื พวกนายทำไมจะไม่เริ่ม ขอเตะภัย ขออภัย นะครับผมนะครับพอคอม คนทุกคนงอน ทุกคนงอน เงินผมมีเท่าไหร่ครับ ผมน่าดูอยู่ ทุกคนคือพี่อยากได้บ้างดิ โอ้โหเพจโอ้โหเพจขาว อันนี้คืออะไร อ่ะฮะอ่ะครับครับ ครับครับครับ อ่ะอันสุดท้ายคือพี่สุ่มได้อยู่แล้ววะ สุ่มได้อยู่แล้วนะครับ โอเค skin ปืนนี้สุ่มต่อ จะได้สีม่วงอะทุกคน โอ้สุ่มไม่ได้ยัง แล้วพวกมึงจะไม่ไปตี กูตีมึงออกเลยได้ กูออกดีกว่ามึงช้าเกินไป เอาทีวีอุ้ยทีมแก๊ง วะลืมไปอันนี้มันแก๊งไออันนี้มันแก๊งสดสดอันนี้มันแก๊งอันนี้มันแก๊งหัวช้าครับ โอ้ยมึงไม่เริ่มกูต้องกับมึงดิจะแบก เอาคนนี้กันเขารับไหม รับไหม ไม่รับไม่เอา ไม่รับวันนี้ โอเคเขาลืมจัดลำดับโอ้โหทุกคนพี่ไม่อยากเล่นพี่ไม่มีจัดลำดับต้องเลยเลย พี่ไม่ค่อยชอบทุกคนพี่ชอบธรรมดามากกว่านะครับประกัน ตึกเกิดตึกเกิดอยากเห็นพี่เล่นแต่แบบแบบแรงพี่โลตาไอพี่มาไกลโลตา ไอพี่มาไกลนะนี่เล่นในคอมจริงๆอะครับนั้นนั้น ครั้งที่แล้วเล่นในมือถือ อันนี้เล่นในคอม อะไร มีแค่สี่โอ๊ยทำไมดังแค่ขนาดนี้เหมือนเหมือนอ่ะมีในแมเนเจอร์ทีวีแสดงว่า พี่พี่อิ่มนะคะ พี่อุ่มอิ่ม channel นะ เขารู้จักอุ่มอิ่ม channel นะคะ อุ่ม channel น่ารักนะคะพี่พี่อิ่มชนะนะ พี่อิ่มคือเคยแบบทำช่างเล่นแบบ ต่างๆที่มันสนุกสนานสนานตาลุกครับ สนุกสนานตาตาตาลุกครับ อ้าวเพื่อนยืนอยู่ครับวู้โดนยิงครับ โดนยิงเหรอ อ่าฮะ หลบใต้บันไดชุบปั๊มยาครับแค่ปั๊มยา นะครับ เพื่อชุบเราก่อนเพื่อนอย่าเพิ่งห่วงใคร ทำไมชุบตูก่อนอะ เออเพื่อนเพื่อนที่ดีคือคนดีครับอ่าแต่กูยังไม่ชุบนะ เดี๋ยวชุบ เยอะ อ่ะ โง่กันสามครับโง่สาม คนนี้คนหนึ่งก็ตายแล้ว
Double kill.
อืม เดี๋ยวคนครับ
อะไรวะ
อ่าคือปืนกากครับ
ผมจ่ายค่าน้ำค่าอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะไฟไม่มีติดไม่มีอะไร
ก็เลยไม่เก่งนะ เดี๋ยวผมอะ
แต่ว่า
กากเทม
เข้าอยู่ก็จ่ายส่วนกลางเอง
เค บีซี
สมัยที่เราอยู่
ดี
ส่วนกลางสองร้อยกว่าบาท
I know so
เราก็บอก เรารู้นี่ใช่ไหม
break oh no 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 side
ก็อย่างใช้น้ำสองร้อยส่วนกลางสองร้อย
between girl one now second สอง
นะเนี่ย แต่ว่าค่าไฟค่าน้ำเขาไม่มีติด
สองแต้ม
เขาเขาไปชำระเรียบร้อยหมดแล้ว
ปัง ป๋องเป๋งปิงบุงไปด้วย
แล้วแต่ว่าไฟก็ ล่วงหน้าสองเดือน
คือพวกมึงจะไปไหนกันเด้
คือหกพันมัดจำสองพัน ก็ไปติดแปดพันบาทตอนที่อ้อบอก
ชีวิต โง่กระจัด
วันนั้นที่อ้อไปดูอ้อไปเจออ้อไปดู เขาบอกตอนนี้เขาอยู่
เอามาคนละทางดิไอ้บ้า โดนยิงเฉย
First blood.
โหโคตรกากเลย ของปุ๊ดอุ้ยอุ้ยกากจัด แต่ไม่รู้ว่าอืมนะครับ อุ้ยติดติดติดแป๊บนึงแป๊บนึง ติด ไปบนเหรอ บนไปด้านบนด้านบน
เขาติดรอยเปื้อนหมดเลย
เฮ้ยเข้าก่อนเข้าเข้าเข้าดิ
Double kill.
คือแพ้อีกแล้วนะ เออคนคือว่าเราเหรอ เพื่อเราจะ ซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วแล้วก็
ไง
ตัวไหน
มาสิ
มา คน กดครับก็สวัสดีครับกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วย ตุดติดตรงนี้ครับติดไปด้วยนะ พร้อมแล้วไปดูคลิปเลยเอาดูอยู่เนี่ยครับซึ่ง กูเป็นเบอร์อะไรของกู ครับทรงจำ ความทรงจำที่ ยัง
ที่หนูชอบกินอะไร
ครับ
เอา
<laughs>
First blood.
อือหือคนก็
Double kill.
เราใช้ปืนสองขวง คือจะเจ๋งครับ
อยากไปตานั่งทีวีดูก็พอแล้ว
อือหืออือหือ
Double kill.
อือตายครับ
เลย
นะคะทุกคน อืมฮึอืมฮึอืมฮึใจจะใจหมดแล้ว เธอก็จะรู้ ดูจากที่เห็น อาการที่เธอเป็น ชัดเจนว่าใจหมดแล้ว แบตพี่เหลือสิอุ้ยอุ้ยโดนยิง บัมเลยบัมยาเลย บับยาเลยครับน้อง
First blood.
พร้อมแล้ว เอ้อุ้ยบวกว่าได้จะปัง เฮ้ยโดนกระโดดกระโดด กระโดดกระโดดสิกระโดดสิ กดกระโดดกดกระโดดลงกระสุน นี่บอกเลยว่าอย่าหลบอืม คุณตายทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ตัวไปสวัสดีครับ นะครับ รักทุกคนนะครับ รักทุกคนครับ ตื้อตื้นดึนดึนตื้อ
ใต้คลิปให้นะคะ ก็อย่าลืมไปซื้อกันนะคะทุกคนใกล้จะหมดแล้ว